บรรดานักแสวงบุญ ชาวอำเภอเสริมงามและใกล้เคียง ขึ้นมารอพิธีบรรจุพระธาตุ นะฮะ วัดชัยมังคละราม บ้านสันโป่งอำเภอเสริมงามจังหวัดลำปาง ในวัน อาทิตย์ที่เจ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้นะครับ กองแห่ของ หลวงหลวงของ เริ่มมา ขึ้นที่ดอย นะฮะ ไปบนดอยมันบนดอยมากไป กับดอยมากครับผม ด้วย พระแก้วมรกตสวยงามมากครับ อันว่า พระแก้วมรกต สวยมาก ได้ทางขวา พิธีจะเริ่มขึ้นบนดอย เป็นที่ตั้งของพระมหาธาตุเรียกว่า พระบรมธาตุก็แล้วแต่นะ ทางเหนือนี่จำกัด ความพระเจดีย์ที่บรรจุ พระบรมสารีริกธาตุว่าพระธาตุทั้งสิ้น เช่นพระธาตุลำปางหลวง เป็นต้น ที่นี่ครับ พระธาตุประจำ บ้านสันโป่ง อำเภอเสริมงามจังหวัดลำปาง มีพิธีบรรจุ พระพุทธรูป เป็นพิธีมงคลในวันหนึ่งนะอาทิตย์ที่เจ็ด กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ
บุญ ตนที่จำบาปตนที่จำน้ำหยาดไมตาล กราบนมัสการ พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูปริยัติสุนทร เจ้าคณะอำเภอแม่ทะเจ้าอาวาสวัดสันฐาน ด้วยความเคารพอย่างสูง กราบนมัสการพระมหาเถรานุเถระ เจ้าคณะพระสังฆาธิการพระสงฆ์ ทรงสมณศักดิ์ที่เคารพทุกรูป ด้วยความเคารพอย่างสูง และขอความเจริญสุขได้มีแต่คณะศรัทธาสาธุชน อุบาสก อุบาสิกาผู้มีความเลื่อมใส ในพระพุทธศาสนา ที่ได้หลั่งไหลพากันมาร่วมในงานประเพณีปอยหลวง สำนักสงฆ์ชัยมังคลารามซึ่งอยู่หมู่ที่สามบ้านกลางตำบลเสริมกลาง อำเภอเสริมงามจังหวัดลำปางในวันนี้ซึ่งตรงกับวันอาทิตย์ที่ห้า กรกฎาคมพุทธศักราช
หืม
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ที่เจ็ดนะ เจ็ดเจ็ดนะ
วันที่เจ็ดเดือนเจ็ดปีหกเจ็ดตรงกับ เดือนสิบเหนือสองค่ำ ซึ่งวันนี้ได้กราบอาราธนานิมันตนาพระสงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญจำนวนหนึ่งร้อย สามสิบรูป หลายหัววัด ซึ่งเป็นธรรมเนียมปฏิบัติของชาวล้านนา ในงานพิธีสมโภชปอยหลวง ปอยไม่ถึงงานหลวงไม่ถึงใหญ่เพราะฉะนั้นงานปอยหลวงจึงเป็นงานใหญ่สำหรับชาวล้านนา จะมีการประชุมหารือ เพื่อที่จะเฉลิมฉลอง ในส่วนของประเพณี ซึ่ง สำนักสงฆ์ชัยมังคลารามดำริสร้างครั้งแรกโดย พระอาจารย์ครูบาดงหรือนามที่รู้จัก ก็คือพระอาจารย์ครูบา อภิชาติ ชินวโร ท่านสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตเชียงใหม่สำนักเรียนบาลีวัดเจ็ดยอดพระอารามหลวงซึ่งเป็นสถานที่สังคายนาพระไตรปิฎกครั้งที่แปดของโลก ปัจจุบันท่านกำลังศึกษาอยู่ระดับชั้นปริญญาโทพุทธศาสตร์มหาบัณฑิต มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาลัยสงฆ์นครลำปาง ได้ดำริสร้างสำนักสงฆ์แห่งนี้มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จากวันเป็นเดือนเคลื่อนมาเป็นปีจนถึงวันนี้ได้สร้างเสนาสนสถาน ล่าสุดนะครับก็คือ ศาลาบาท ที่เราได้ถวายกันวันนี้โดยมีพระมหาเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการผู้เป็นเนื้อนาบุญ มารับนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบกว่าหอวัดด้วยกัน ศาลาบาทในทางพุทธศาสนานั้นถือว่าเป็นศาลาที่อยู่ติดกับกำแพงแก้ว เจาะเป็นช่องเป็นซุ้มจรนำประดิษฐานองค์พระพุทธรูปประดิษฐานบาทเพื่อให้พุทธศาสนิกชนพุทธบริษัท ที่มาชุมนุมสโมสรแปดค่ำสิบห้าค่ำ ในวันพระธรรมสวนะวันแห่งการฟังธรรม นอกจากนี้ยังเป็นศาลาที่ทางวัดได้จัดกิจกรรมในทางพระพุทธศาสนาเช่นเช่นเดียวกับวันนี้เราได้ประกอบพิธีทำบุญ ถวายศาลาบาท ให้เป็นสมบัติของพระพุทธศาสนาโดยมีมหาอุบาสกอุบาสิกาผู้ภาวนาตนในการสร้างในครั้งนี้ ทั้งคณะศรัทธาที่เดินทางมาจากกรุงเทพกรุงไทยมหานครเมืองหลวง และเสร็จจากภาคเช้าจนถึงห้วงเวลานี้ เราก็จะได้พากันประกอบพิธีบรรจุ รูปเหมือน สารูปปิมปาซึ่งเป็นภาษาล้านนาก็คือตัวแทนของสมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าในการบรรจุในครั้งนี้ที่องค์พระบรมธาตุ ชัยมังคลาราม องค์พระธาตุเจดีย์ ในลักษณะรูปแบบลูกแก้วรัดอกไก่แบบวัดพระธาตุลำปางหลวง ขณะนี้ได้ทำการก่อสร้างมาเป็นสองระยะ องค์พระธาตุเจดีย์นั้นจะมีอยู่สามส่วนส่วนที่หนึ่งที่ท่านเห็นขณะนี้อยู่สอง ส่วนที่สามที่ยังไม่ได้ใส่ก็คือ เศวตฉัตรหรือว่ายอดปลีพระพุทธเจ้านั้นเป็นวรรณกษัตริย์เพราะฉะนั้นเวลาจะสร้างรูปแบบเสนาสนะพุทธศิลป์ จะต้องมีส่วนประกอบอย่างที่สามสูงสุดที่สุดก็คือเศวตฉัตร เพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้ทางวัดได้สร้างมาถึงบริเวณคอระฆังนั่นก็หมายถึงที่ประทับของพระพุทธเจ้า องค์พระธาตุเจดีย์ชาวไทยเรียกว่าเจดีย์ชาวล้านนาจะเรียกเจดีย์ว่าพระธาตุพระธาตุในที่นี้ก็คือพระบรมสารีริกธาตุ ถือว่าเป็นต้นแบบในการสร้างองค์พระธาตุเจดีย์ของพระพุทธศาสนาปัจจุบันอยู่เมืองไวสาลี ที่บรรจุบาทของพุทธเจ้า และอย่างที่สามที่บรรจุอยู่ในองค์พระธาตุเจดีย์ นะครับก็คือ พระธรรมคำสอนหรือว่าพระไตรปิฎกเปรียบเสมือนเป็นเนกขัมมสถูปที่ป่าอีสิปตนะมฤคทายวันที่พระพุทธองค์ทรงแสดงพระธรรมเทศนาธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรโปรดพระปัญจวัคคีย์ทั้งห้าและอย่างสุดท้ายก็คือวันนี้แหละครับที่เราจะได้บรรจุก็คือตัวแทนสารูปปิมปารอยพุทธบาทของพระพุทธองค์ ซึ่งได้รับเมตตาธรรม จากพระเดชพระคุณเจ้าพระคุณสมเด็จ พุทธจารย์ปริญญาธรรมเก้าประโยคกรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าคณะใหญ่หนกลางเจ้าวาดวัดไตรมิตรพระอารามหลวง พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณสุริยันโคสปัญโยประธานฝ่ายสงฆ์วัดป่าน้ำวังน้ำเย็น เมตตาธรรมในพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณอาจารย์หลวงพ่อประทวนอัตตทิโปวัดถ้ำดาวเขาแก้วสระบุรีพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูพัฒนกิตติคุณวัดท่าวัว ฤาษีเกศแก้ว หนองบัวลำพูได้เมตตา กรรมพิธีการทางด้านศาสนา ไหว้พระสมาทานเบญจศีลหลังจากนั้น พระอาจารย์ครูบาดงก็จะได้นำพุทธศาสนิกชนศิษยานุศิษย์บรรจุ นะครับในส่วนของสารุปปิมปาตัวแทนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและได้ประดิษฐานองค์พระ ปฏิมากรทั้งสี่องค์ประจำทิศ สุดในวัดก็คือองค์พระธาตุเจดีย์เพราะถือว่าเป็นสถานที่ประทับพระศักดิ์เจ้าคณะพระสังฆาธิการที่จะได้นำพุทธศาสนิกชนพุทธบริษัทผู้มาร่วมงาน เข้าสู่พิธีกรรมพิธีการทางด้านศาสนา ขอเรียนเชิญมหาอุบาสกคุณพ่อบุญส่งแก้วลังกา รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบล เสริมกลางได้เป็นตัวแทนของพุทธศาสนิกชนพุทธบริษัทจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยในโอกาสนี้ในนามพุทธศาสนิกชนพุทธบริษัท ขออนุญาตเรียนเชิญด้วยความเคารพยิ่ง สการเรียนเชิญ ทุกรูปท่านประนมมือขึ้น ขณะนี้มหาอุบาสก คุณพ่อบุญสงแก้วลังการองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเสริมกลาง กำลังจุดธูปจุดเทียนบูชาพระมหากรุณาธิคุณ พระบริสุทธิคุณพระปัญญาธิคุณ พระวินัยพระอภิธรรม องค์สมเด็จชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้า ในโอกาสนี้เข้าประเคนขันดอกครับ ดอกไม้ในทางพุทธศาสนานั้นถือว่าเป็นเครื่องหอมที่บูชาศีลจริยวัตรของภิกษุ ที่มาทั่วทุกสารทิศสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อเราชาวพุทธจึงนำเครื่องหอม คือดอกไม้ เป็นสัญลักษณ์บูชา ในโอกาสพิธีการศาสนาพิธีกรได้นำพุทธศาสนิกชนพุทธบริษัทไหว้พระสมาทานเบญจศีลเป็นลำดับต่อไป
ไป อิมินา สักกาเรนะ